ฮัลโหลวันนี้ไปไหนมา
ไปตลาด
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อ
ไปซื้อ
ทุเรียน ทุเรียน
<laughs> ค่าแรงจังบาท
ฮะ
ค่าแรงเท่าไหร่
300
ค่าแรง300ทุเรียนที่ซื้อมา
260
<laughs> ก็ไม่เป็นไร แต่มันก็น่าอร่อยจริงๆนะ ค่อยๆบิดูเพื่อน
ฮะ
ค่อยๆบิเข้าไปตรงเนื้อทุเรียนด้วย
เดี๋ยว
อันนี้ทุเรียนพันธุ์อย่าง
หมอนทอง
หมอนทอง เฮ้ย ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิต
มาฉันจะกินแล้วนะ
ค่อยๆบี เฮ้ย ว้าว โอ้
อืม อร่อยมาก คนแล้วคน แซ่บมาก
โอ้ย
หอม
ทำหน้าฟินมีความสุขสิ
อร่อย
ปีนี้จะได้กินอีกกี่รอบเนี่ย เดี๋ยวปิดท้ายเนาะปิดท้ายฤดูกาล อีกกล่องนึง โอเค
ครั้งแรกเลย
บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดท้ายฤดูกาลเจอกันอีกหนึ่งกล่อง